โอ้พี่น้อง อีกตัว อ่า โอเคมันอยู่นอกเหเนาะ สบายดีผมแม่พี่น้องท่านผู้ชมหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ การยินดีต้อนรับหันสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้พานำพาท่านผู้ชมเนาะ นี่มาลงหนองน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ก็จะบ่เป็นหนองเนาะก็จะเป็นบวกที่ว่าอยู่ กลางนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะ หลังจากที่ว่าเขาก็ได้เก็บเกี่ยวเนาะเป็นข้าว หน้าปีเป็นเทียมห้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะ บ่าวอ้วนก็สิรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเนาะ อ่าคือเนาะนี่หลังจากที่ว่าเขาเก็บเกี่ยวเขาหน้าปีเป็นที่เรียบห้อยเนาะนะ ชาวบ้านก็ได้เอาเนาะ นี่ปล่อยงัวปล่อยควายมันนะพี่น้องเนาะโอ้หลายขนาดงัวควายเนาะ นี่ งัวควายเต็มทุ่งนาได้เนาะเขาเจ้าก็ได้ เอามาปล่อยอยู่ทุ่งนาเพื่อให้เขาเจ้านี่กินเฟืองเนาะเพราะว่าผ่านมานี่ เขาจะปล่อยอยู่เทิงภูเนาะเพราะว่าเป็นศูนย์สัตว์เนาะ รวมบ้านเลยเนาะนะหลังจากที่ว่าเก็บ เกี่ยวเขาเอาเฟืองเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะได้เอางัวควายนี่ลงมา ทุ่งเพียงเนาะก็คือลงมาตาม บรรยากาศยามแลงพ่อพี่น้อง อ่าคือเนาะนี่ ก็เป็นบวกตัวนี้เนาะที่ว่าบ่าวอ้วนก็ จะได้นำพาท่านผู้ชมเนาะ บ่าวอ้วนก็จะได้เอาแหมานำเนาะนี่ ตัวนี้จะเป็นแหพี่น้อง แหที่จะนำออกมา นี่ หวานปลาบ้างเนาะ ว่ามันสิมีหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็เห็น ที่ว่าบ่อนอยู่เนาะเห็นปลาเนาะ ว่าจะเป็นปลาธรรมชาติเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแตะกี้เห็นตัวนี้จะเป็นแม่น้ำเนาะ แม่น้ำนี่จะอยู่บนนั่นแหละเนาะอยู่ปลาเนี่ยโค้งมันนี่เนาะ โค้งแล้วก็ออกไปนี่เนาะนะ หลังจากนั้นก็ พ่อเฒ่าเนาะก็ได้ดุดเนาะก็คือ พ่อ พ่อของเมียของบ่าวอ้วนเนาะนะได้ดุดลัดเนาะก็ได้เฮ็ดน้ำลัดแบบเนาะตัวนี้ก็จะเป็นบวกน้ำลัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จะอยู่กลางใจหน้าเลยพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆปีมัน จะมีปลานี่หลายชนิดเนาะที่ว่าผสมผสานกันอยู่นี่เนาะเพราะว่าทุ่งนาเขาค้างน้ำนาลงแห้งหมดเนาะจะไหลตะโฮมกันอยู่นี่เนาะ ฉะนั้นทุกๆปีมันจะต้องมีปลานะเพราะว่าปีนี้ก็น้ำก็ยังบ่แห้งดีปานใดเนาะ นะ ก็เห็นปลานี่บ่อนอยู่เนาะนี่พ่อแม่พี่น้องบ่แบบบ่แบบอยู่เนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้ลองหวานให้ท่าน ให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิมีหรือบ่เนาะปลาเนาะ โอเค ไปเบิ่งครับชมนำกันเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นที่ว่า เขาเจ้าในเฮ็ดสวนผักเนาะ เขาจะได้ตัดต่อเฟืองแล้วก็เอาเฟืองมาใส่แล้วก็จูดเนาะจูดแล้วก็เอา เขาก็จะได้ปลูกผักหว่านผักแล้วก็เอาเฟืองมาปกติมเนาะ นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็จะได้ปลูกหอมเนาะตัวนี้เนาะ เนาะนี่หอมออกแล้วเนาะนี่ หอมปงไหมเนาะ จะได้เห็ดสวนผักตัวนี้ ก็กำลังเริ่มจะปลูกที่บ้านเนาะเครื่องปลูกแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนของสาวเจียมมันเนาะปลูกอย่างหูเนาะ เพิ่นเพิ่นปลูกอย่างหู
สวัสดีพ่อพี่น้องปลูกสาลี่นะ
ปลูก ปลูกสาลีอ่ะ
ค่ะในไปปลูกสาลี่
เพิ่นปลูกสาลีพี่น้องนี่สาลีแต่เพิ่นจับสาลีหวานเนาะ
ค่ะปลูก ปลูกเฟืองมาตั้งไงปลูกมะถั่วน้อย
นี่ปลูกมะถั่วน้อย ยัง
สีนานหัน
อ๋อ
สีนานหันบ้านฝักกาดเนาะ
ตัวนั้นจะเป็นผักกาดพี่น้องเนาะหนึ่งสองสามสี่ผักกาดตัวนั้นจะเป็นหอมหอมเทียมหอมบัวเนาะ
หอม
ตัวนี้เพิ่นจะได้ปลูกเป็นสาลีสาลีหวาน นี่ก็มีหลาย คนเวียดนำกันอยู่เนาะเป็นตะมวนพ่อแม่พี่น้องเนาะ คอยคันลงแรงก็
มาอยู่กลางไร่กลางนาเนาะทุกคน
มาอยู่ไห่อยู่นาชุมธรรมชาติบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตาสะออนไลน์พี่น้องเนาะ ต้องได้มามาหดน้ำมันเนาะเขาปลูกเราต้องได้หดกันบ่หดนี่มันจะบ่ขึ้นเนาะ อืมแล้วหดก็จะได้ เอาบวยนี่ตักตักอยู่น้ำห้วยเลยพี่น้องเนาะ จะมีน้ำห้วยน้ำห้วยไหลผ่าน อยู่ไกลน้ำห้วยเนาะสะดวกสบายอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้บ่อ้วนก็จะได้นำพาท่านผู้ชมนี่ ไปหว่านแหน้ำกันเนาะ หว่านแหเอาปลาอยู่หนองน้ำกลางนา โอเคไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่อ้วนก็สิลองควางจุดนี้พวกเนาะ ลองเบิ่ง นี่ มีปลาหรือเปล่า ว้ายลึกขนาดเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตามเราตามเรา อย่าตามมองเรา
ที่แก้ปัญหาเนี่ย
เอาเรา
เอาไม่ได้ไปเหยียบของปัญหาเป็นอย่างนี้ โอ้ปะแต้ปะ
โอ้ได้แท้พี่น้อง เฮ้ย ปลาธรรมชาติพี่น้องนี่ โอ้ หลายตัวอยู่ วู้เต็มเลยพี่น้องนี่ เต็มเลยนี่ ปลาธรรมชาติแท้ๆนี่นะ
ปลาต้องขาดปลาผู้พิการ อันนั้นตัวยาวเห็ดลาบแจ๊บนะ
เฮ้พี่น้อง บัตรแรกได้เลยเนาะบัตรแรกแหกมันนี่มันปลาปลาตองเนาะพี่น้องเนาะ ปลาตอง ที่ได้ไปแต่งกินยามมื้อแลงพี่น้องนี่แซ่บแซ่บผ่านนี่ลาบเนาะ ลองเบิ่ง <coughs> ได้แล้ว บ่มีหยังใส่เนาะพี่น้องเนาะ สกหยังมาใส่ก่อนพี่น้อง ดึงคู่เด้อ นี่พี่น้องใส่นี่เนาะ เออคักคักคัก หลายชุดหลายชุดพี่น้องโอ้คักไปคักไป บัตรแรกก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมานิ้วเนาะ โอ้เต็มเลย อ๋อต้มขตาพี่น้อง นี่ปลามันดิดปลามันดิด นี่เขาเอิ้นว่าปลาปลาแตบเนาะหรือว่าปลากระเดือดเนาะ
อ้าวเว้ยเอาของมาโป๊กกันนะแขวไปจะมา เอาที่มาโป๊กไปเลย ไปจะมาเอาสวนอ่ะเอาเอาหน้า
โอ้
มาสวนเอาหน้าเอาตัดน้ำหมดมาแต่เนาะหนาพูด
ปลาปลาใหญ่พี่น้อง ปลดปลาเปรี้ยวเนาะพี่น้องปลาดินด้วยเนาะ เฮ้ยพี่น้อง ขึ้นมาแล้วบาทที่สองแล้ว ไหน จักปลาคอจักปลาดุกเต็มเลยพี่น้องนี่ปลานิ่นเลย นี่ โอ้คักดีคักดีเนาะ เออ
ไว้ ไปฝนเงี้ยงี้เหรอ โอ้โหจะจับตาล เอามานี่กูปิดเอาอันงามาเก็บมาสลับบอนก่อน
เขาเขาจะใช้บนี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ลองมึง
เอามาวัดนี่ก่อน
เฮ้ยโอ้ตึกต่อใหม่จัก
เดี๋ยวไม่เด้อ
อ้าว
ของคุณมากันนี่
โอ้พี่น้อง เย็นดีไหม ว้ายถึงไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้แล้วบัดนี้นะ ถึงไม้เนาะ
โอ้ไม่แล้วล่ะ
มาที่ได้ไม้พี่น้อง ถึกปลาทรงโต ไม่เอาไม้ลูกเดียวนะ โอ้โหมันมีหนักตาน่ะ
โอ้ยโอ้ยตายกู
โอ้โห
ปะกอน ปนินอันไหน
เห็นแล้วพี่น้อง
โอ้บัวบัวอยู่น่ะ โอ้
โอ้ นี่พี่น้อง พดออกมาก่อน ไป
แต่นี่แต่นี่งานแล้วเนาะ
มาแล้ว ดูวันนี้ จุดจุดตัวนี่คุณเป้
เจ็บเลย
ยังยกพี่น้อง
กวางเลยกวางเลย อืม
มาแล้วอันนี้นะ
อืมลำเลยครับคุณพี่น้อง มันลึกเนาะ
มันโดนตัวน้อยนี่นะ
ไม่ได้เห็นแต่ตอไม้พี่น้อง
อืม
กวาง
มีกวางพุ่น
แบบนี้บ่ไรเนาะทุกคนนะ
เออปุ่นเอองามยามป้อเข่าโบงไม่แต่ ไปบนพี่นะไปบนพี่นะ
เอามาเก็บหอยเนาะทุกคนเนาะ หอยตัวไหนบ่กินยายทุกคน นี่ หอยเนาะ ปลาอ้วนกวางวะเนาะ
อืมไม่ได้
อ่า นี่ทุกคนเนาะ หอยตัวไหนใหญ่
โอ้พี่น้อง อีกตัว อ่า โอเคมันอยู่นอกเหเนาะ อ่า
นี่จะเราจะพี่นู่นนี่อยู่เนาะ
ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ได้ของแห่ประมาณ สามสี่ บาทนี่แหละเนาะ นี่พ่อพี่น้อง ก็พอกินอยู่เนาะ พอกินแล้วก็บ่อ้วนก็จะได้เอาไว้เส้นนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะฮะ ทั้งเย็นทั้งเมื่อยพี่น้องเนาะ ลงน้ำเย็นดีเนาะ ธรรมชาติน้ำแรงพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องเนาะก็คือ สำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็สิได้อัปเดตได้เอาไว้พี่น้องทำโซ่เบิ้งซ้ำนี่ก็เนาะ ก็คือปลาก็ยังมีหลายอยู่เนาะแต่ว่า เหเฮาวานลงไปจะบ่ทันเนาะมันน้ำก็ยังลึกอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณเพียงนี้ของบ่อ้วนเนาะนะ ฉะนั้นมื้อนี้ บ่อ้วนเมื่อวานเหก็จะได้เท่าที่ บ่อ้วนให้ทำโซ่เบิ้งตะกี้เนาะก็น่าจะพอกินแล้วเนาะ โอเคพี่น้องบ่อ้วนก็จะได้พอซ้ำนี้ก่อนลาไว้มื้อหน้า ปลาน้ำมันแห้งลดลงตื้มเนาะ ปลาอ้วนก็สิได้มาลงให้พี่ให้น้องทำโซ่เบิ้งน้ำกันเนาะว่ามันสิยังปลาใหญ่หรือว่าน้อยเนาะนะผมให้พี่น้องเนาะเอาก็คอยติดตามชมกันในตอนต่อไปพี่น้องเนาะใน ภาพธรรมชาติตามทุ่งนาเนาะสบายธรรมชาติยามแลงพี่น้อง โอเคพี่น้องขอลาท่านผู้ชมท่านนี้ก็เนาะคอยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดีพี่น้อง